สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับยังอยู่จังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตบ้านคุณปุ๊นะครับ 1.2 ล้านนะครับ100 ตารางเมตร ฟังก์ชันก็มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวเฉลียงยาวๆหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นบ้านที่มีฟังก์ชันขนาดห้องแต่ละห้อง ไซส์ใหญ่ทุกห้องเลยนะครับไม่ว่าจะห้องนอนห้องน้ำห้องโถงนะครับ ความคืบหน้าของบ้านหลังนี้ก็ ตอนนี้ช่างก็กำลังปูกระเบื้องพื้นนะครับ กระเบื้องห้องน้ำผนังห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับ ช่างกำลังทำงานด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ภายในตัวบ้านจากด้านหลังกันนะครับ ช่องแสงนะครับช่องระบายอากาศห้องน้ำนะครับ อยู่ติดกัน2ห้อง เดี๋ยวดูด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับเป็นบ้านลึกเลยนะครับ งานก็จะแบบนี้เลยนะครับปูกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ60 60โทนสว่างนะครับ ความคืบหน้านะครับรีวิวจากด้านหลังนะครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านนะห้องครัวตรงนี้นะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ บ้านหลังนี้ฝ้าไม่มีฝ้าหลุมครับเจ้าของบ้านไม่ชอบหลุมนะครับ ฟังก์ชันห้องน้ำรวมนะครับ วงกบเป็น UPVC ครับ70สูง2เมตรทั้งวงกบและบานประตูเลยนะครับ กระเบื้องปูผนังนะครับเป็นโทนสว่างโทนสีขาวนะครับลายหินอ่อน นี่ครับก็คาดด้วยกระเบื้องโทนสีนี้นะครับ กระเบื้องปูพื้นก็ปูแล้วนะครับ มีฝ้า กันชื้นอยู่ในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ผนังก็ปูกระเบื้องกรุกระเบื้องทุกด้านเลยนะครับ ชมห้องโถงกันนะครับนี่ครับ ห้องโถงช่างก็ปูกระเบื้องอยู่นะครับ ฝ้าฉาบเรียบ ห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน ใหญ่นะครับห้อง master bedroom มีห้องน้ำในตัวนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนนะครับ มีช่องแสงหน้าต่างด้านเดียวนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ2 คูณ 3 เมตรนะครับห้องน้ำห้องนี้นะครับเท่ากัน2ห้องเลยนะครับ ได้ช่องแสงช่องระบายอากาศ เช่นกันนะครับ นี่ครับการตกแต่งกระเบื้อง ปูพื้นกระเบื้องปูผนังก็ลายเดียวกันกับห้องน้ำรวมเลยครับ ความคืบหน้าประมาณนี้ครับ เรามาชมด้านหน้ากันนะครับ ห้องด้านหน้านะครับ ก็มี การกรุหินทรายด้วยนะครับกรุหินทรายตรง เสานะครับเสาโชว์เสลียงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ อันนี้คือการตกแต่งนะครับ งานสถาปัตย์ ภายนอกนะครับด้านหน้าตัวบ้านนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ครับตอนนี้ ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับ เฉลี่ยก็ยาวแบบนี้เลยนะครับกว้าง1.50 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็กรุด้วยหินทรายนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ ฝ้าครับฝ้าภายนอกนะครับ ฝ้าภายนอกตรงนี้นะครับเป็นฝ้ายึดซ้ำกันชื้นนะครับ ชมห้องโถงอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือห้องโถงครับปกติจะเป็นห้องนอนตรงนี้นะครับมี3ห้องนอนครับ คุณปุ๊ตัดห้องนอนห้องนี้ออกทำให้เป็นห้องโถงยาวเลยนะครับก็เป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ใหญ่มากครับนี่ครับ ดูขนาดของห้องโถงนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ